ว่าผักขา ปุ่นเบิ่งแม่ครัวคนงามเอาเบิ่งเอาลีลาหน่อยลีลาโรยผักชะอมหน่อยเออจังซั่นล่ะเออจังสิแม่น นั่นแหละโอเคจัดไปโอ้ยเป็นตาแซ่บคัก อันนี้ร้อยลูกโดด โอ้ยเนาะสั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยวแม่ครัวก็ได้
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
แม่ครัวบ้านวังกุม สุดยอดเลย
แกงเปรอะ
อร่อยอีกอร่อยอีก
แกงเปรอะ แกงเปรอะ
ตำ มันทานังแม่ครัวเป็นตาแซ่บคักวะ ตำข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์แล้วก็มาใส่ในหม้อ ตัดครึ่งพี่ตัดสักสองสามก็ได้
สาม
ตัดอันนี้ใส่เครื่องลงหมดแล้วบ่
ใส่
ใส่ผงนัวใส่รสดีไปแล้ว ใส่น้ำปลาร้าเป็นขวดใส่ขวดเดียวสิ
ใส่ไปขวดนึงแล้ว
สองสามขวดคนละเฮ้ยมันกระทะไง
สองขวด
ตัวเองโดนเด็ดพอกัน จะได้ซื้อ
เออได้
โอเคโอ้ยแล้วไม่ตักหยวกไว้ให้กูกินเอาตะไก่ไว้ให้กูกิน
เออ แมนละลายนั่นล่ะ อยู่บ้านกับปกติก็เฮ็ดซั่นล่ะ ตำละลายน้ำเลยขอเฮ็ดอยู่บ้านน่ะ มันจังค่อยข้นดี คนที่เฮ็ดแบบนั้นอยู่บ้านก็เฮ็ดแบบนั้นคือกัน มันจังบ่เป็นก้อน ละลายข้าวเหนียวข้าวเบือ เอาลงโลดให้จังใดก็จังค่อยอันนี้เอาเออเดี๋ยวกับคนโคเล่กับเข้ากันที่เก่านั่นแหละเออ มันแกงหม้อใหญ่มันก็บ่คือแกงหม้อน้อยล่ะเนาะ ถ้าน้ำมันน้อยเขาก็เอาน้ำธรรมดาใส่อีกก็ได้ถ้ามันข้น
โอ้ยใส่เห็ดเข้าไปอีก
แม่นเพิ่มน้ำเอาธรรมดาเอา ใส่เห็ดหูหนูลงไป อันนี้เห็ดอีหยังเห็ดนางฟ้าบ่ เพิ่นต้มแล้วลวกแล้ว ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปอีกหลายๆเห็ดแห่งดีแห่งใส่เห็ดฟางแห่งหอมมันบ่มีเนาะ มันไม่มี มันบ่ได้สดจังติล่ะ
บ่ต้องสด
<laughs> หม้อเดือดล้นกระทะพอดี <laughs> ใส่ผักอีตู้แล้วก็ยกกระตักใส่หม้อเสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปอะเนาะ ตักบาดนี้ตักใส่หม้อไปไว้เสิร์ฟ โอ้ยหอมหอม หอมผักชะอมหอมผักอีตู
มันไม่ถึงเขาเอาถังไปไอ้นะ